ผมมา พาพี่ๆมาดูการตอนกิ่งละมุดยักษ์นะครับ เป็น เป็นการตอนกิ่งนะครับ แบบตอนสดนะครับ มันตอนได้ทั้งหลายแบบนะครับ ตอนแบบ ตอนกิ่งสดหรือตอนแห้ง ตอนแห้งนี้ผมผมพูดขึ้นมาเองนะครับ ผมตั้งขึ้นมาเองเพราะว่า เราจะควั่นเปลือกเขาไว้ให้มันแห้งนะครับ พอแห้งเสร็จ เราก็ค่อยอ่าตอนนะครับ มันจะตอนได้หลายวิธี แต่ถ้าตอนสดนะครับ ตอนสดนี้เดี๋ยวเราจะควั่นแล้วก็ทาเร่งราก แล้วก็ตอนเลยนะครับ อันนี้เป็น ละมุดยักษ์นะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ชุดนี้นะครับ ที่เราจะตอนจะเป็นอีกชุดหนึ่งนะครับ อีกชุดหนึ่งจะเป็นกิ่งตอนกิ่งใหญ่แล้วแหละ แต่เราจะตอนเพื่อ มันไม่ยอมแตกยอดนะครับ มันมีแค่ยอดเดียว ผมก็เลยจะ ไหนๆก็จะตัดทิ้งก็เลยเออเดี๋ยวตอนให้พี่ๆดูดีกว่านะครับ เพราะว่าจะได้เป็นวิทยาทานด้วยนะครับ เขาจะลู่ขึ้นเป็นกิ่งเดียว ถ้าเขาลู่ขึ้นเป็นกิ่งเดียวแล้วมัน มันมันสูงเกินนะครับ มันจะไม่ค่อยแผ่ออกข้าง ผมอยากจะให้เขาแผ่ออกข้าง ผมก็เลย ไม่ใช่ผมคือลูกค้าจะให้แผ่ออกข้าง ผมก็เลยเออ ตัดยอดให้เขา โดยที่เดี๋ยวยอดที่ตอนผมก็จะให้เขาไปด้วยนะครับ เท่ากับว่าเขาได้เป็นสองกิ่งไปเลย แต่จะให้ราคาแค่กิ่งเดียวนะครับ เนี่ยจะลกไปหน่อย อันนี้เป็น อ่า พับเขียวนะครับ พับเขียว อินโดเรียก green sapote นะครับ แต่คนละตัวกับ green sapote ที่อยู่ใน ตระกูลปอเตเรียนะครับ คนละตัวกันนะครับ ตัวนี้ แล้วตัวนี้อยู่ในตระกูลซาโปเต้นะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อ่ะ นี่เป็นต้นที่เราจะตอนนะครับ นี่ สูงถึงหัวผมโดยประมาณนะครับ เกือบเกือบหัวเลยครับ ต้นนี้ นี่ตอนไปกิ่งหนึ่งแล้วนะครับ พี่เขาจองไว้สองต้นนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะตอน พอตอนปุ๊บนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะแตกตามา ตรงเนี้ย ผมจะบังคับให้เขาแตกตาตรงนี้หนึ่งตา ตรงนี้หนึ่งตา แล้วก็ตรงนี้หนึ่งตา โดยใช้ฮอร์โมนกระตุ้นนะครับ ใครที่สงสัยว่า มันทำได้จริงไหมกระตุ้นให้แตกตา ย้อนไปดูคลิปผมนะครับ วันก่อนนะครับ เดือนที่แล้วที่ผมลงนะครับ เป็นฮอร์โมนกระตุ้นการแตกตานะครับ อ่ะ ส่วนเราก็มาเข้าเรื่องของเราวันนี้นะครับ ขออนุญาต ตั้งกล้องนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาตอน กิ่งนี้นะครับ อ่ะกิ่งนี้ นี่ วัดลงมาจากจากยอดก็ประมาณสัก ฟุตประมาณสักห้าสิบเซนนะฮะ ดูที่มี อ่า ข้อตาทีๆหน่อยนะครับ จากนั้นเราก็ ตัดกิ่งตัดใบนะครับ ทำการ เล็มใบออกนะครับนี่ เล็มใบออก อ่าผมจะใช้ข้อเนี้ยนี่ผมจะตอนข้อนี้นะครับ จากนั้นนะครับ นี่ อ่ะ พอเราเล็มใบเสร็จนะครับ เราก็ทำการควั่น เรา พี่ๆเห็นข้อตาตรงนี้ไหมครับ เราควั่นให้ลงจากข้อตานี้มาประมาณหนึ่งเซนนะฮะ นี่ ควั่น ควั่นลงมาประมาณหนึ่งเซนควั่นไม่ต้องลึกนะครับควั่นเบาๆ ควั่นลึกเกินไปเดี๋ยวเขาขาดนะครับ นี่ ควั่น รอยแผลที่เราต้องการก็ประมาณหนึ่งนิ้วนะครับ ความกว้างประมาณหนึ่งนิ้วนี่นี่นะครับ จากนั้นนะครับเราก็ เหลาเปลือกเขาออกนะครับนี่ เราให้เห็นตัวเนื้อไม้ข้างในนะครับ แต่อย่าปาดเนื้อไม้นะครับถ้าปาดเนื้อไม้เขาตายนะฮะ ละมุดเขา ไวมากนะครับ ไวไวต่อสิ่งเร้าพวก แผลนิดเดียวเนี่ยบางทีเขาก็แห้งนะครับ ยากมากสำหรับละมุดยักษ์นะครับ เพราะฉะนั้นต้องระวังนะครับตอนเราควั่น พยายามเอาเฉพาะเปลือกกับเนื้อเยื่อเจริญออก เท่านั้นพยายามอย่าให้กินเนื้อไม้นะครับ ถ้ากินเนื้อไม้นี่หักแน่นอนนะครับ ทั้งหักแล้วก็ไม่ติดบางทีก็เป็นเชื้อรานะครับ เชื้อราดำชอบกินเข้าไปในเนื้อไม้ของเขานะครับ ที่ผมตอนตอนมาปัญหาใหญ่ที่เจอก็คือตอนไม่ออกรากแล้วก็ เป็นเชื้อรานะครับ ปัญหาของเชื้อราก็มาจากเนี่ยครับเรา ควั่นเข้าไปในเนื้อของเขามากจนเกินไปนะครับจน เขามีแผลเข้าไปในเนื้อ เนื้อไม้นะครับ ทำให้เชื้อโรคเชื้อราเข้าไปได้เข้าไปข้างในได้ เลขปัญหาเลยก็คือความตายของเครื่องมือนะครับ ส่วนตัวแล้วผมใช้ใบคัตเตอร์แบบนี้นะครับใช้แล้วก็ทิ้งไปเลยนะครับไม่ต้องเสียดาย ซื้อใหม่เอานะครับ เราใช้แล้วทิ้งนะครับเพราะว่าถ้า ถ้าเราใช้แล้วกลับมาใช้ใหม่บางต้นมันไปติดเชื้อราจากต้นหนึ่งมาพอเรามาใช้ต้นมันก็ติดไปเรื่อยติดไปเรื่อยนะครับ ลามทั้งสวนเลยทีนี้เอาไม่อยู่นะครับ ผมเคยมี ประวัติตอนทำแก้วมังกรเหลืองตอนนั้น ทั้งแปลงเลยประมาณห้าหกร้อยต้นเป็นกิ่งกราฟนะครับตายหมดไม่เหลือ เพราะว่าใช้มีดเล่มเดียวนะครับกราฟ นะครับเพราะฉะนั้นอย่า อย่าอย่านำมาใช้เลยนะครับ ไม่ต้องเสียดาย ใช้แล้วก็ทิ้งไปเลยนะครับ ใช้แล้วทิ้งเล่มไม่กี่ตังค์นะครับ อีกอย่างหนึ่งข้อดีของการใช้มีดคัตเตอร์นะครับ ใบคัตเตอร์ก็คือได้แผลที่คมนะครับ แผลก็จะคมมากแล้วก็ แผลก็จะไม่ช้ำนะครับ ถ้าเราใช้มีดไม่คมนี่แผลก็จะช้ำแล้วเขา นานมากกว่าจะออกรากนะครับ นี่พอเรา ได้แผลที่สวยแล้วนะครับ นี่ แผลแผลก็จะสวยจากนั้นนะครับ เราทำการบากนะครับ บากข้างบนเนี่ยครับ ใช้ใบมีดนะครับ กรีดขึ้นไปนะครับ ให้เลย ให้เลยตาตรงนี้ไปประมาณสักครึ่งเซนนะครับ กรีดประมาณ สามถึงสี่ แผลนะครับ เพื่อบังคับให้เขาออกรากนะครับ ตรงรอยกรีดที่เรากรีดนะครับ รากเขาจะออกเยอะนะครับ ถ้าเรากรีดแบบนี้นะครับ ถ้าเราไม่กรีดถามว่าได้ไหม มันก็ได้นะครับ แต่รากมันจะไม่เยอะ นะครับ แต่ถ้าเรากรีดเนี่ยครับ รากเขาจะออกเยอะ จากนั้นนะครับ อ่ะก่อนผมลืมไปก่อนทาเร่งรากนะครับนำน้ำมาล้างก่อนนะครับ อ่าล้างน้ำให้สะอาดนะครับ เป็นไม้ที่มียางนะครับ เวลาเราควั่นเนี่ยยางก็จะเกาะที่เนื้อของเขา และเวลาเราทาเร่งรากนะครับ เร่งรากเขาจะไม่ซึมเข้าในเนื้อของเขานะครับ พอเราเช็ดเสร็จปั๊บนะครับ เช็ดเสร็จก็ ทิชชู่นะครับ ทิชชู่เช็ดนะครับซับน้ำออกให้หมดนะครับ ทิชชู่ซับน้ำออกให้หมดเลยนะครับนี่ นี่ นะครับ จากนั้นนะครับ ถึงเวลาพระเอกนะครับ ถึงเวลาพระเอก นี่นะฮะ สารกระตุ้นการเกิดรากนะครับ ตัวนี้ นี่ อ่ะใช้ทิชชู่นะครับ พับนะครับ พับแบบนี้นะครับ แล้วก็พันไว้นะครับ พันไว้แบบนี้ นะครับ พอเราพันแบบนี้เสร็จนะครับ เอาเร่งรากนะครับ เร่งรากเมื่อกี้นะครับ บีบลงไปเลยนะครับ นี่ บีบลงไปนะครับ ให้ชุ่มเลยนะครับ บีบลงไปให้ชุ่มนะครับ เขาก็จะซึมเข้าเนื้อเข้าไปเองเลยนะครับ โดยที่เรา ไม่เปลืองเร่งรากด้วยนะฮะนี่ เราเราจะไม่เปลืองเร่งรากเลยนะฮะแบบนี้ นี่เห็นไหม นี่ อ่านะครับ จากนั้นนะครับเราก็ ทำการ ห่อตุ่มตอนนะครับ ตุ่มตอนผ่าเลยนะครับ ผ่า อ่าผมใช้ขุยมะพร้าวนะครับ ในการตอน ข้อสำคัญเลยนะครับขุยมะพร้าวแช่น้ำสองรอบนะครับรอบละหนึ่งคืนเพื่อความชัวร์นะครับเพราะ สารแทนนินในขุยมะพร้าวมัน ทำให้ ต้นไม้นะครับไม่ออกรากนะครับ หลายคนบอกตอน ใช้เร่งรากพี่ไปตอนแล้วมันไม่ออกรากเลยนะครับ ผมถามว่าใช่เลยตอนเขาบอกขุยมะพร้าวผมถามว่าซื้อมาแล้วก็ใช้เลยใช่ไหมเขาบอกใช่ ผมบอกถ้าอย่างนั้นก็ ลองตอนใหม่ดูนะครับเอา เอาขุยมะพร้าวไปแช่น้ำดูแล้วก็มาตอนใหม่นะครับสรุปว่างอกนะครับ ขุยมะพร้าวที่ใช้ตอนนะครับสำคัญที่สุดนะครับถ้าเราไม่แช่น้ำนะครับ อัตราการงอกรากนี้จะน้อยมากนะครับถึงจะออกรากก็ออกน้อยนะครับเพราะว่า สารแทนนินที่อยู่ในขุยมะพร้าวนะครับมัน ยับยั้งไม่ให้พืชนะสร้างราก ขึ้นมานะครับ นี่จากนั้น เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะผูกล่ำ จากนั้นนะครับเราก็ ผูกไว้นะครับ ผูกลำต้นของเขาไว้นะครับ แล้วก็ ดึงกับ ต้นไม้อีกต้นหนึ่งนะครับ อันนี้ผมใช้เป็นต้นขนุนขาวนะครับล่ำไว้ กัน ต้นไม้เขาโยกและก็หักนะครับ กิ่งตอนนี้อันตรายมากนะครับถ้าเราไม่ล่าม จะเลื่อนมาไว้อีกที่หนึ่งนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ อันนี้ผมนึงนะครับ นะครับ ลด ลดการ อมน้ำของต้นนะครับน้ำจะต้นมันจะใช้น้ำเยอะนะครับพอใช้น้ำเยอะรากจะไม่ค่อยออกนะครับ ตัดครึ่งหนึ่งเลยนะครับ ลองเอาไปใช้กันดูนะครับเทคนิคง่ายๆนะครับ ไม่ยากนะครับ นี่ แล้วเราก็เหลือไว้นะครับเหลือใบไว้ประมาณสัก หกถึงเจ็ดใบนะครับไม่ต้องตัดไว้ตัดตอนที่เราจะตัดกิ่งออกนะครับนี่ ง่ายๆนะครับแบบนี้ เผื่อท่านใดสนใจนะครับต้นพันธุ์ละมุดยักษ์นะครับ สั่งได้นะครับมีทั้งไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะครับไซส์ปานกลางไซส์สูง สูงโคตรก็มีนะครับ <laughs> มีทุกไซส์ทุกขนาดนะครับอ่ะ สำหรับวันนี้เราก็ ลากันไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม สำหรับพี่ๆทุกคนก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ Facebook แล้วก็ช่อง YouTube ของผมให้หน่อยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิป ต่อๆไปนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย
Yeah, yeah. Yeah, yeah. Woo.